สำนักงานจัดหางานจังหวัดยะลาค่ะได้จัดโครงการเรื่องของการเตรียมความพร้อมกำลังแรงงานหลักสูตรการตัดผมเบื้องต้นเพื่อเพิ่มอาชีพเพิ่มรายได้ให้กับประชาชนค่ะ ที่อาคารศูนย์ราชการกระทรวงแรงงานจังหวัดยะลา ตำบลสเตง อำเภอเมืองยะลา นายชัยทัศน์ ณ นคร นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ รักษาราชการแทนจัดหางานจังหวัดยะลา เป็นประธานในโครงการเตรียมความพร้อมแก่กำลังแรงงาน การแนะแนวอาชีพ ผู้ไม่อยู่ในระบบการจ้างงาน กิจกรรมเพิ่มอาชีพเพิ่มรายได้ รุ่นที่หนึ่ง หลักสูตรการตัดผมเบื้องต้น โดยมีนายสุพลอินทนก วิทยากรให้ความรู้การตัดผมเบื้องต้น พร้อมด้วยผู้ว่างงาน ผู้รองาน ผู้รอฤดูการทำสวน แม่บ้านและตัวแทนเครือข่าย รวมถึงบัณฑิตแรงงานและอาสาสมัครแรงงานเข้าร่วมค่ะสำหรับการอบรมดังกล่าวนะคะ ก็ได้มีการให้ความรู้เกี่ยวกับภาคทฤษฎี การใช้วัสดุอุปกรณ์ การใช้เครื่องมือตัดผมและภาคปฏิบัติ รวมถึงการสาธิตการตัดผมทรงในเรื่องของทรงนะคะ ให้ผู้เข้าร่วมได้ให้ผู้เข้าฝึกอบรมลงมือปฏิบัติทำจริงค่ะ ตัดผมจริง แล้วก็มีทรงนักเรียนให้แก่น้องๆ โรงเรียนเทศบาลสอง ซึ่งในการอบรมดังกล่าวนะคะ ได้คัดเลือกผู้เข้าอบรม เพื่อมอบป้ายรับรองการประกอบอาชีพตัดผมให้อีกด้วยค่ะ